หิวหรือยังคะลูก
หิวแล้วค่ะ
หิวแล้วค่ะ หิวแล้วก็กินเลยค่ะ เอเอเอ อ้วนตื่นไหมอ้วน มิดจัด ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
ตื่นตื่น
แกะดูด้วย
โอ้ยของเล่น
มากว่าแกะเบิ้ง หลายแกะเบิ้งลูก ถึงใจบ่นั่น มี FC แม่แม่เพิ่นบอกว่าให้แม่ซื้ออันตุ๊กตาบาร์บี้มาให้อายแน่
นั่นแหละว่าเป็น
อายเล่นเจ้าของผู้ชายหลาย
คุณ
ค่ะมีอะไรบ้าง
แอปเปิ้ล
แอปเปิลด้วย ที่ไหนกินข้าวแล้วบ่
กินแหละ
กินกับหยัง
กำลังกิน
กำลังสิกินแม่นบ่ซื้อมากินนำกัน
แม่ จ้ะ
เดี๋ยวไปเอาของมากินนำกันเนาะ ค่ะลูก หวานกันเฮ็ดหยังบาด
แต่ปลาเผาเหรอ
มีอะไรบ้างมียำ ยำตรี ยำ
ก็บักม่วงของผู้เฒ่า
มะม่วงผู้เฒ่า
กินหัวมาดักกันวางเสร็จ แต่จะกินได้ตั้งแต่ผู้เฒ่าเนาะ
พ่อเพิ่นตำบักหุ่งให้แล้ว ที่พ่อกินแล้วตำบักหุ่ง เมื่อคืนก็ตำไปส่งเด้
ไม่มาจับให้หนู
อะไรคะลูก
ไม่ตำ
ตำบักหุ่ง
บอกเพื่อนเก็บ ของเล่น ยา
ไม่ได้ก็มาซื้อของกินก่อน
น้องมาอีกแล้ว
บอกงาพุ่นสาบักหุ่งให้เด็กๆนะ
แล้ว
อหย่างเนี่ย
หมูค่ะ
ไม่มัว
อันนี้เตี้ย
พ่อจ๋า พ่อจ๋าหัวซักตายอยู่
อันไหนคะ
<laughs> มามีมามีมามีกินหมกแล้วไม่มัวแล้วไป
อีหลากินแล้ว
บ่มีบ่อยาก
บ่ทันกิน น้ำเคินแม่แล้ว กินเลย อีหลากินข้าวยังลูก
นี่แหละขอบคุณข้างหลังนี่แหละ
น้องไอกินเผ็ดป่ะลูก
เผ็ดที่จะแม่
วันนี้เราทานอาหารเย็นด้วยยำตีน ปลาเผา เจาะที่ตา
จะเป็น
ส้มตำ วันนี้มีเพื่อนมากินด้วย
สุกไหม สวัสดีค่ะ
สเกลการกินปลาคือ
มุมตา
ตาของนาง <laughs> มากินตาปลา เอา คำละตีน ภาษาสุภาพ
ปากน้อย
เอาย่ำตีนไก่นะ คำละตีน
เดี๋ยวเธอเนี่ย เอาคำที่สอง
แขนจัง
แขน ภาษาไทยวันละคำ แขนจัง
แขนจัง
กินน้ำไหม ตีนไก่กันไง ผักไง
เอาที่สบายใจ วิตากินข้าวโพดเป็นบ่ลูก
เป็นบ่
อาย
กามข้าง อย่าว่าให้หมู่
เพื่อนข้าวโพดกับกะปิดปาก ข้าวแห้งข้าวโพดไม่แห้งยัดใส่นะ เขาบ่มีน้ำจิ้มให้
หนูบ่เอา หนูว่าสิมาใส่ต้มมาม่า
อ๋อ เอาไว้จะใส่ต้มมาม่ายามเด้อ
ไปกินต้มมาม่านำแม่เด้อ ไปเด้อน้องไอ กินต้มมาม่า ต้มใส่หม้อ
เอาไปดิปั๊บ
หน้ารถพ่อ เป็นเต็นท์ทหารนะลูก เอาเต็นท์มาพร้อมมาเนี่ย
เออ เอามา มันเป็นหมอก
เต็นท์น้อยมาก
เขามีรถมาอยู่ไหม เขามีรถมาเขาก็เอาไป เฮ้ย
ไอดอลเป็นพี่แพรว
แพรว พี่แพรวเฮานี่บ่
นี่แม่ เขินแล้ววันนี้น้องไอ อันเดียวกันเลยเนี่ย ไก่เห็นคลิ น้องอายบอก
หนังทางให้วินนะ
โอ้ยที่จะขวางหัน ทางจังไหนเนี่ย ปวดขา
เกงโตเข้ากับเป่าแดง
คนละโต ตัวนั้นหยิบแล้ว แตกจนว่าสิหยิบมาได้ก็ยังหยิบไปเก่าอยู่
เบาบางมามี
ปลาเผาแซ่บอยู่ดิล่ะ
เข้าไหม
อันนี้ก็แซ่บอยู่
แซ่บ
สิอยากอีกที่กับ
ประมาณ
ลูกคอนเสิร์ตแล้วพุ่นเนาะ
ตี 2ตี 3หนูจะหิวแล้วหนู
หนูโชว์แล้วหนูมากินข้าว
แม่นจ้ะ
ได้แม่สิต้มมาม่า ตาลงก่อนนะน้องอาย หนูลงมาหนูจังสิคุยกับแม่เด้อแม่สิขาเด้อ ซื้อมาม่ามาแต่เซเว่นย่างไปพูดเซเว่นพูนน่ะ มึงแน่ท่าทางอ่ะ แม่บ่เป็นกันลูกกุลสตรีเด้ เนี่ย ขนมปังอันไหน ขนมปังที่ซื้อมาฝากอายเหรอแบบเดียวกันเหรอ เอามา คันเว้าก็สิเป็นแนวเนี่ยแม่ ออกเป็นผู้ชายเลย เป็นหยังเหรอบัดนี้คือยิ้มแนวนั้น
แล้วว่าปลาเผา
ยังมาดูมาเอาสมัครคือกันแค่บัดนี้
ว่ายังหา
กินข้าวค่ะ
เอา สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูจะไม่
เอาขอบคุณไหมเอาว่าสิมาถามว่าไปน้ำบ่
ไปไหนคะ
มาแสดงว่าเสียงมาให้อีหล่ะ
อันนี้บ่แซ่บ ผมไปเบิ่งมาไหม
ว่าแซ่บ
จ้ะ
ไม่ให้ยายอยู่คนเดียวหนูจะไปกับหนูจะไปหายายตลอดทั้งคืน
อะไร เอาทำไมอ่ะ
หนูจะไปเต็นท์ยาย
ทำไมคะ
ไม่ให้ยายอยู่คนเดียว
เอาผิดไปไหน
เอาสิไปอยู่เลยล่ะ
ไม่หนูจะไม่ให้ยายอยู่ประมาณ3 คน
เออเย่ แท็กซี่ใหม่แท็กซี่ใหม่เย่
หรือว่าใครมานะ
หรือว่าใครมานะ
โอ้ย
เอาคือโห
ตาดีสูร้านมันจะตาดีแท้
หนูจะไม่ให้ยายอยู่คนเดียว
เท่าไหร่นะ ไอ้อะไรนะ ต้องเรียกไอ้ดิ
เอาคือโห
สี่ละ
เอาคืน
มาบอกว่าก้าวใหญ่ดอก
อีหยัง
อย่ามายิ้ม
จะมายิ้ม มากินข้าว
เอาก็เพิ่งไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนงามให้น้องถ่ายรูปด้วยหน่อย
เอาเพิ่งไปห้า
นั่นนางเอก
บอกนางเอกหน่อย
การแสดงต้องถามบอกลุง
เราได้
ก็ต้องบอกว่า
ยายจะยิ้มหลายตีนกาแห้งหลายอยู่
บอกลุงก็บอกบอลคือบ่บอกกันวะ
ไหนค่ะ
เอ๊ยังบอกว่าคนละเอ๊ะเอ๊บอกถ้าบอกไอ้นี่เอ๊บอกว่าถ้าบอก บอกไอ้ออนเดอร์กับบอกบอลนม
ในวัด
ใส่บาตรแซ่บ
ไอ้วัด
มันเป็นของอันนั้น
อีเจ้าตัวข่อยเด้
ว่าจะตัวเย่จิตัวให้อย่างน้อยเย่กินแล้วใส่เข้ม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ตัวหรือบ่ตัว
ซาลาเปาหลาน
สิตัวอีอย่างนั้นล่ะ
แม่
ข้าพเจ้า
โอ้ยเบิ่งหน้าเย่ก่อน
ข้าพเจ้า
ยาย นี่
มีมันสิบ่คือหัวนมอีก
เมื่อเช้าเย่เก็บมาข้าวเข้าปาก ตัวเย่
โอ้ยยายมันก็นาสิฮู้จักมันก็นาสิฮู้แล้ว
มันใช้แว่นตาเนาะ
โอ้ยตลาดบอกแล้วอย่าเกิดโดนมันเท่า
มันไม่ ซาลาเปาไป <coughs> แล้วมีก็ไปโกหกพี่ไปเล่นกับพี่แดนเซอร์ พี่พิงบอกว่ามามี่หนูขอทำไมหนูกำลังหิวเข่าสันพี่พิงมา แล้วมากินยังแต่ของร้านกันเลยมา
อันนี้แล้วโอ้ยเหม็นมือเดี๋ยววะ
เปิดมีธรรมดาที่เข้า
อยากเข้าอะกันวะ
ไปแต่งหน้าลูก โอเคครับผม